ในคำสอนเขาจะแบ่งมนุษย์ ไว้3ระดับ โมหะคือความมืด ความไม่รู้ของมนุษย์มี3ระดับระดับหนาแน่นระดับปานกลางและระดับเบาบาง คนที่มีโมหะหนาแน่นเนี่ยบุคคลเหล่านี้ชี้บุญชี้บาปไม่รู้เรื่องแล้ว มันมีอยู่จริง คนประเภทนี้หนาแน่นมากกุศลเป็นยังไงอกุศลเป็นยังไงบุญบาปเป็นยังไงประโยชน์ได้เป็นประโยชน์มีคุณหรือมีโทษกูไม่สน มันมีจริงนะคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้อยู่ได้ด้วยกฎหมายบ้านเมืองเท่านั้น มีกฎหมายบ้านเมืองเป็นตราคอยกำกับเท่านั้นแหละ อย่าเรื่องเอาบุญเอาบาปไปคุยกับบุคคลเหล่านี้เลยเผลอได้จังหวะทำชั่วได้หมดเลยเนี่ยแบบนี้ ส่วนคนที่มีโมหะปานกลางบุคคลนี้เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยที่เราจะกระตุ้นเตือนให้บุคคลเหล่านี้ออกจากความหลงความมืดบอด บุคคลเหล่านี้ยังติดเครื่องรางของขลังยังติดวัตถุนิยมยังติดศักดิ์สิทธิ์แต่เขายังทำดีนะพวกนี้ เพราะเขายังอยู่ในระดับปานกลางไงแต่บุคคลเหล่านี้ถ้าเขาได้ องค์ความรู้ได้ข้อมูลได้ถูกกระตุ้นแล้วกระตุ้นอีกกระตุ้นแล้วกระตุ้นอีกเขาจะออกจากความไม่รู้ นะเขาหรือการรู้ผิด จากพระเขารู้จากพระรัตนตรัยผิดแล้วเขาออกเขาสงสัย ตลอดถึงปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยที่ผิดพลาด เป็นต้นเหล่านี้บุคคลเหล่านี้เขาถึงสรณะจริงวันวันหนึ่งเขาก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามินี่แหละแต่เขาก็ยังถือแบบขลังศักดิ์สิทธิ์ เข้าเจ้าทรงผีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเนี่ยนี่นะ เขายังเชื่อ เกจิทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นแต่บุคคลเหล่านี้ก็ เขายังรู้สึกละอายชั่วกลัวบาปอยู่ แต่ถ้าหากอย่างนี้ต้องยอมรับว่าเขาถึงสรณะแบบเศร้าหมอง คำว่าเศร้าหมองแปลว่าญาณของเขาปัญญาของเขายังถูกความหลงความไม่รู้ปกปิดอยู่ หน้าที่ของพวกเราคือทำอย่างไรเนี่ยเราจะไปทำให้ญาณปัญญาของเขาเนี่ยสว่างจ้าออกมา ทำให้เขาเห็นว่าเขาจะพัฒนาต่อยอด ไปสู่ระดับโมหะเบาบางยังไง ทีนี้กลุ่มโมหะเบาบางเนี่ยอย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยเราออกมาแล้วไงจากกลุ่มตรงนั้นเนี่ย เราเริ่มมารู้เหตุรู้ผลรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์รู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำทั้งหลาย แต่ก็มิใช่น้อยที่เรายังถูกกิเลสมาโจมตีทำให้เราสึกประมาทบ้างหดหู่บ้างท้อบ้างเหงาบ้างใช่ไหมเนี่ยมีอยู่ เนี่ย ประเด็นก็คือว่าทั้งโมหะหนาแน่นเบาแบบปานกลางและเบาบางเนี่ย ตอนนี้ เราควรที่จะต้องรีบดึงคนที่ มีโมหะเบาบางเนี่ยให้เร็ว คนโมหะเบาบางเนี่ยต้องรีบกระตุ้นและอย่าให้กลับลงไปเป็นโมหะหนาแบบปานกลางนะ และรีบให้เหตุปัจจัยแก่คนที่มีโมหะปานกลาง ให้ดึงขึ้นมา ส่วนคนที่มีโมหะหนาแน่นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา ให้กฎหมายบ้านเมืองให้เรื่องใหญ่ๆนั้นก่อนเพราะแค่นี้แรงเราก็จะหมดแล้วอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าหากเราวางระบบแบบนี้ไว้เนี่ยแล้วก็เพิ่มให้เขามีฉันทะมีวิริยะจิตตะมีปัญญาให้เหตุปัจจัยกระตุ้นเตือนเนี่ยเราก็จะได้คนสองกลุ่ม กลุ่มโมหะเบาบางกับโมหะปานกลาง ส่วนโมหะหนาแน่นเนี่ยบางทีเราชอบที่จะไปเสียเวลากับคนโมหะหนาแน่น อันนั้นก็ให้หน่วยงานภาครัฐเขาทำไป ไอ้เราที่อย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารีบใช้ศักยภาพของเราดึงคนกลุ่มนี้พัฒนาตัวเราเองด้วยพัฒนาคนสองกลุ่มเนี้ย ซึ่งมีอยู่ไม่ใช่น้อยเขาจะเสียประโยชน์นะเขาจะเสียประโยชน์ เดี๋ยวเราก็จะแก่แล้วก็จะหมดศักยภาพแล้วเราก็จะต้องตายไปจากโลกใบนี้ ถ้าเรา มองระดับของมนุษย์ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเริ่มมองออกว่าชีวิตเราควรจะเดินอย่างไร พอมองเห็นภาพไหมยอมอีพอมองเห็นภาพไหม